จะเห็นได้ว่าชาติบราซิลนั้นเต็มที่ทุกนัดพวกเขาแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นจากการรอบ 29 เกมนั่นคือนัดชิงโคปาอเมริกาที่พลาดพ่ายอาร์เจนตินารวมไปถึงเรื่องของขุมกำลังที่ผลงานกำลังเข้าตาอีกหลายคนบวกกับการเล่นด้วยกันมาพักใหญ่ๆแล้วแน่นอนว่าเรื่องของความเข้าขาน่าจะมีมากขึ้นแล้ว
สวัสดีครับ อันนี้เป็นการลองเทสระบบไลฟ์สดนะครับผม ก็ มาทดสอบ ระบบกันก่อน แต่พอลอง test แล้ว ทาง YouTube เขาให้ เราต้องมีการ ไลฟ์สดสักครั้งหนึ่งนะถึงจะใช้อุปกรณ์อื่นไลฟ์สดต่อได้
และที่สำคัญครับคือผู้เล่นหลายๆคนกำลังอยู่ในช่วง
เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาลอง test ระบบดูเนาะก็
ของอาชีพเมื่อนำมาประกอบกับผลงานของทีมที่เล่นโคปามากๆมันก็มีโอกาสอย่างมากที่ฝรั่งเศสจะได้ครองแชมป์โลกสมัยที่
นี่ใช้มือถือไลฟ์สดอยู่นะ แต่ว่า เพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่นะครับหรือได้ดูช่องผมนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
6 ที่กาตาร์
ผมจะไปถ่ายวิดีโอ
ชาติต่อฝรั่งเศสแชมป์โลกครั้งล่าสุดที่มาปีนี้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่มีโอกาสคว้าแชมป์มากที่สุดเช่นกันถึงแม้ว่าผลงานที่ผ่านมาในศึกโคปาคิงส์คัพนี้จะต้องตกต่ำและก็ผิดฟอร์มไปใน
ที่กรุงเทพให้ลุงครับไปงานประกวดพระของอาจารย์ สุรพลนะครับผมสารไม้สักที่ เขาเรียกอะไร ไปรษณีย์สแตมทอง เขาเรียกแถวบางนาหรือตรงไหนผมก็ไม่ทราบนะ
พักใหญ่ผู้เล่นที่ดิเยเดชองเลือกครั้งนี้ต่างก็เป็นผู้เล่นที่มาจากสโมสรยักษ์ใหญ่แน่นอนว่าหลาย
น่าจะเป็นสถานที่ มันเกี่ยวกับสถานที่ศึกษาสักอย่างจำชื่อไม่ได้ราชภัฏอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีหลายคน
เพื่อนๆท่านไหนที่อยู่แถวนั้นก็สามารถ
จะเป็นเซนออฟเดคลิเวียชิรูและก็อองตวนกรีซมันน์
ไปชมได้นะถ้าเกิดเพื่อนไหนที่เป็น FC ลุงก็สามารถ
ในชุดแข่งของฝรั่งเศสชุดนี้ก็คงจะเป็นขุมกำลังแนวรุกที่มีความอันตรายรอบด้านโดยเฉพาะเจ้าขุนเจสเวที่ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงการไล่คาริมเบนเซม่าหวนกลับมาติดทีมชาติอีกรอบผลงานของพี่แกตอนนี้กลายว่ากำลังโต
ไปดูได้นะครับ อาจจะ ได้ของฟรีนะลุงก็อาจจะเอาพระไปแจกด้วย <laughs> ไม่แน่ ครับผมลุงก็อาจจะเอาพระไปแจกให้ FC ตัวยงก็อาจจะได้พระของฟรีกลับบ้านนะครับผมก็ถือว่าไปเปิดหูเปิดตาเนาะ
ที่การทำประตูที่ถล่มทลายจนคว้าบัลลงดอร์มาได้ การขาดผู้เล่นอย่างโปกบาและก็กองเต้ไป
ครับผมก็อุปกรณ์ที่ผมจะเตรียมไปก็นี่ครับผม
ที่ทำให้แฟนๆตราไก่รู้สึกกังวลไม่น้อยรวมไปถึงการเรียกผู้เล่นที่ประสบการณ์อย่างตราเทกิตาตะลุยทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างโลกไม่ว่าจะเป็นออเรเลียงชูอาเมนีเอดูอาโดคามาวิกาเชคูโฟฟาน่าและก็วิลเลียมซาลิบาเรื่องของข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์และการรับมือกับความกดดันแต่ทว่าเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนต่างก็ได้ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของฟิตเนสที่มีประสบการณ์จากเกมใหญ่ๆมาก็ไม่น้อยตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่เดชองยอมเสี่ยงถ้าเกิดมัน
นี่จะเป็น กล้องหลักนะครับที่จะเอาไปถ่ายทำพรุ่งนี้ครับผม ซึ่งแน่นอนครับผมมันหนักอยู่แล้ว กล้องเนี้ย แต่ข้อดีคือมันชัด นะมันชัดแบบว่า ชัดเปี้ยเลยแหละครับผมเพราะว่า รายละเอียดมันจะดีกว่ากล้องมือถือเนาะ กล้องมือถือต่อให้ดีแค่ไหนเซ็นเซอร์มันก็ยังสู้กล้องพวกนี้ไม่ได้นะ กล้องนี้มันเซ็นเซอร์มันใหญ่ไงเวลาถ่ายแล้วมันดีกว่า
work และผลลัพธ์ออกมาดีแน่นอนว่าขุมกำลังนี้แหละครับจะเป็นกำลังสำคัญของชาติไปอีกหลายปี
นะครับ แต่ก็ต้องแลกกันมากับน้ำหนักที่เราต้องแบกไปนะครับเนาะว่า ถ้าถือสัก 2 ชั่วโมงผมก็เมื่อยเหมือนกันนะ
ชาติต่อมาอาร์เจนตินา
<laughs> คราวก่อนผมไปผม มีสายคล้องไง
ชาติ ฟ้าขาวที่ฝันร้ายมาตลอด 4ทัวร์นาเมนต์ติดต่อกันไล่ตั้งแต่การคว้ารองแชมป์ปี
เวลาเมื่อยก็ปล่อยให้มันหนักที่คอนะ ครับพอมือหายเมื่อยก็ยกต่ออะไรประมาณนี้เนาะ
2014 รองแชมป์โคปาปี 2015 และ
ก็อันนี้ก็มาลองเทสดูเฉยๆครับผมเนาะก็
2016 รวมไปถึงการลงไปเล่นตกรอบ 16ทีมสุดท้ายในศึกบอลโลก 2018 ที่รัสเซียก่อนจะมาสมหวังเมื่อปีที่แล้วกับการเอาชนะคู่อริตลอดกาลอย่างบราซิลและเป็นเสลบัลลังก์แชมป์โคปาอเมริกาสมัยที่
ยังไม่มีผู้ชมเลยนะครับ แต่ว่านะครับเดี๋ยวก็คงจะมีผู้ชม <laughs> สักคนนึง
13 ได้สำเร็จล่าสุดก็
เนี่ยมันคือเพื่อนเห็นว่าเวลาถ้าใช้มือถือ
มองว่าเป็นหนึ่งใน 5 ตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ที่กาตาร์มากที่สุดเพราะว่าผลงานกำลังร้อนแรงและสถิติรายการของปีศาจก็ยังคงดำเนินต่อไปถึงตา 15 นัดติดต่อกันซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะขยับเพิ่มขึ้นไปอีกในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่กาตาร์รอบนี้นอกจากเรื่องของผลงานแล้วนะครับที่ตัวอาร์เจนตินาถูกมองว่าเป็นตัวเต็งก็คือเรื่องของขุมกำลังนักเตะไม่ว่าจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างนักเตะหน้าเก่ากับหน้าใหม่มันจะจริงนะครับว่าที่อาร์เจนตินาผลงานยอดเยี่ยมและไร้พ่ายมานานขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าขุมกำลังชุดนี้นี่เองเมสซี่แม้อายุอานามจะปาเข้าไป 33 ปีแล้วแต่ประสิทธิภาพและความน่ากลัวไม่ได้ดูลดน้อยถอยลงสักนิดนอกจากจะยิงประตูได้เรื่อยๆเลยนะครับพี่แกยังมีสถิติการสร้างสรรค์เกมและทำแอสซิสต์ได้มาก
ไลฟ์สดเนี่ยมัน ไม่ค่อยชัดเห็นไหมภาพมันเบลอๆ แปลกๆนะครับ แล้วก็แคบด้วยนะครับเนาะ ถ้าเป็นกล้องตัวนี้ครับผมนะ มันสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ครับทำให้เราภาพมันสวยคมแล้วกว้างนะครับสามารถดูอะไรได้ชัดเจนนะครับผมเห็นมุมกว้างอะไรเงี้ยเนาะ ก็แล้วมันแล้วแต่แบบว่าความถนัดของแต่ละคนที่ว่า ไลฟ์สดแบบไหนเนาะบางท่านก็ ดังๆก็ไลฟ์สดแบบเนี้ยใช้มือถือไลฟ์ นะเอาพระมาส่อง ให้เห็นแบบใกล้ๆชัดๆก็มีนะผมนะ มันก็ได้นะแต่สำหรับผมมัน อุปกรณ์ต้องมาก่อน <laughs> เพื่อความคมชัดนะครับ เวลา ภาพชัดเนี่ยเวลาคนดูเขาจะได้ไม่หงุดหงิดนะเนาะ บางทีคนก็อยากจะดูอะไรแบบจุดตรงนี้บางทีมันไม่ชัดมันก็ดูยากว่าทำให้เขาหงุดหงิดได้เนาะ
สมราคาคุยกับการได้ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดแห่งยุคที่ครั้งนี้นะครับเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายในชีวิตของกัปตันเมสซี่เชื่อได้เลยว่าผู้เล่นทุกคนจะทุ่มทุนสู้ใจวิ่งตีแตกถวายหัวเพื่อให้ความฝันการคว้าแชมป์โลกสมัยแรกของเมสซี่เป็น
อันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนนะแล้วแต่ความชอบแต่ละคนเนาะ แต่ส่วนตัวผมว่าอุปกรณ์ต้องมาก่อน นะ คนดูไม่ดูไม่รู้อุปกรณ์ขอให้ดีไว้ก่อนเนาะ
ขึ้นมาได้อย่างสวยหรูทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกของเขาในศึกยูโร 2020 ก็สามารถผ่าน